ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
เอาแล้วอาจารย์เจตบอกเที่ยวบินไปสิงคโปร์นี่เขาไม่ได้สนามบินนี่ก็ไม่ได้ปิดสี่ทุ่มนะเขาเปิดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะว่างั้น โอ้โห แสดงว่าไอ้ทักษิณนี่นะมันไม่น่าจะกลับมาแล้วแหละ เออแต่เห็นโพสต์ล่าสุดบอกว่าผมกลับแน่ผมกลับแน่โอ้โห หลอกควายแดงสบายใจเฉิบ <laughs> รู้จักสับขาหลอกไหม นะ เอออยู่ร้อยวันพันปีไม่เคยป่วยไม่เคยจะไปหาหมอพอขาศาลเขาจะใกล้ตัดสินปั๊บมึงไปหาหมอทันทีโอ้โห นะ นี่เนี่ยมันมันเขาเรียกว่ามีพิรุธ นะครับตอนแรกบอกจะไปสิงคโปร์นะโอ้โหเอาไปเอามาไปดูไบเฉยบอกไปหาหมอที่นู่นก็ได้ โอ้ยนะครับ นะ มึงไม่ได้ป่วยไม่ได้อะไรหรอกไอ้ทักษิณน่ะนะ เออพอใกล้จะตัดสินปุ๊บป่วยทันทีปะโถเอ้ย นะ หมออยู่ไทยเนี่ยรักษาดีๆเยอะแยะนะครับ ข้ออ้างทักษิณนะมันข้ออ้างข้ออ้างเยอะไปหมดแหละ นะเห็นมันเอาแม่ครัวเอาอะไรไปด้วยผู้ช่วยเรารปภอะไรไปด้วย โอ้โห นี่แหละนะทักษิณนะอืม ก็เดี๋ยวก็คงถามว่าบางคนสำนักข่าวบางคนบอกโอ้ไม่เชื่อทักษิณมาแน่มันหนีตลอดชีวิตเลยนะเว้ยถ้าหนีอ่ะมันจะไปกลัวอะไรอ่ะ หนีก็หนีไปดิ ใช่ไหม เออ นะครับ แก่จะตายอยู่แล้วอายุตั้งเจ็ดสิบจะแปดสิบแล้ว อีกไม่กี่ปีก็ตายแล้ว ใช่ไหม เออหนีตลอดชีวิตก็แค่อีกสิบปีไม่ไม่ถึงยี่สิบปีหรอก คนเรามันจะอยู่ได้สักแค่ไหนเชีย เออมันอายุเจ็ดสิบแล้วอ่ะ ฮะใช่ไหม เออเดี๋ยวก็แปดสิบ เออสิบกว่าปีก็จะแปดสิบเก้าสิบแล้วมันจะอยู่ถึงอ่ะเก้าสิบปีใช่ไหม เออ นะครับหนีดีกว่าเออ นะดีกว่าไปติดคุกอายุเจ็ดสิบแล้วติดคุกนี่มันไม่ไหวนะ เออไปใช้โอ้ลำบากนะชีวิตลำบากนะ เออระดับทักษิณรวยหมื่นล้านแสนล้านเนี่ย นะครับจะไปนั่งยองส้วมหลุมนั่งอยู่ในบล็อก โอ้โหอนาถาเลยนะ <laughs> กินข้าวนี่กินแต่หูฉลามนะจะไปให้กินข้าวอยู่ในคุกนี่โอ้กินข้าวแกงผักแกงจืดนี่ กินไม่ลงนะกระเดือกไม่ลงนะจะไปนอนอะไรนะ นอนผ้าสามผืนเนี่ย ไม่ไหวนะเออ ระดับทักษิณเนี่ยมันจะนอนผ้าสามผืนไหวเหรอเอาถามจริงๆเถอะ เออใช่ไหม นะ เออ นะครับถึงแม้ว่ารวยก็ตามทีเถอะนะต้องก็ต้องไปนอนผ้าสามผืนไปนั่งขี้อยู่ในบล็อกนั่นน่ะ มันจะมันจะยอมไหมล่ะ เออ ต้องไปกินข้าวร่วมกับคนอื่นอย่างเงี้ยโอ้โห นะคนระดับทักษิณนี่นะ ไม่ยอมหรอก นะครับหนีอย่างเดียว นะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ